แล้วก็แกะกุ้งก่อนนะคะท่านผู้ชม เราก็แกะกุ้งแล้ว ก็จะนำโซดามาล้างให้สะอาดนะคะ นี่ค่ะ ตัวใหญ่ๆสดๆนะคะ เนื้อขาวๆ เราก็จะเอาน้ำโซดามาล้างกุ้งนะคะ เราใช้กุ้ง9ตัวค่ะวันนี้ โอ้โห เต็มกะละมังเลยนะคะท่านผู้ชม แล้วก็จัดใส่จานเลยค่ะ จานใบเล็กๆนะคะ โอ้โห โอ้โห น่าทานไหมคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมาดูใกล้ๆค่ะ นี่นะคะ ผักที่เราจะมากินกับวันนี้ นี่ดูหน้าตานี่ค่ะ ยำมะระกุ้งสดใส่หมูสับนะคะ เพิ่งทำครั้งแรกนะคะ หน้าตายังขนาดนี้ รสชาติจะขนาดไหนนะคะ นี่คือหูหมูต้มนะคะ พี่วันซื้อมาจากตลาดค่ะ มาค่ะ เราไปแซ่บๆด้วยกันนะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบเจอกันกับช่องของกินลำWanbearch CH เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เบียร์ก็จะมานำเสนอเมนูที่ยังไม่เคยทำมาก่อนนะคะ วันนี้เบียร์ก็ได้เป็นกุ้งสดมานะคะท่านผู้ชม เบียร์แกะแล้วค่ะ แกะแล้วก็ล้างโซดาแล้วนะคะ ผ่าหลังมาแล้ว วันนี้เบียร์ก็จะมาทำนี่นะคะ ยำมะระกุ้งสดใส่หมูสับนะคะ ท่านผู้ชม นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นเมนูครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ที่เบียร์จะมาลองทำดูนะคะ ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมรอติดตามชมกันนะคะว่าหน้าตารสชาติจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ ท่านผู้ชม ก่อนที่เบียร์จะไปทำยำมะระกุ้งสดหมูสับนะคะ เบียร์ก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เบียร์ด้วยนะคะ ท่านผู้ชม แล้วก็ส่วนผสมนะคะ ลืมแนะนำ ลืมบอกไปค่ะ นี่ค่ะ ส่วนผสมที่เราจะมายำใส่ยำมะระกุ้งสดหมูสับนะคะ ก็จะมีมะนาวนะคะ ลูกใหญ่ๆเลยค่ะวันนี้ มีมะนาวค่ะ มีมะเขือเทศนะคะ หอมแดงค่ะ อันนี้กระเทียมหัวใหญ่ค่ะ เขาเรียกกระเทียมจีนหรือเปล่าคะ แล้ววันนี้เบียร์ก็ใช้พริก2อย่าง แต่ว่าเป็นพริกแดงกับพริกขี้หนูนะคะ ท่านผู้ชม แล้วก็มีต้นหอมผักชีค่ะ ก่อนที่เราจะไปยำกันก็เบียร์ขอไปจัดการกับมะระก่อนนะคะ ว่าเราจะทำยังไงให้มันกรอบนะคะ ท่านผู้ชมตามเบียร์มาเลยค่ะ อื่นนะคะ แล้วก็ จะมาผ่ามะระก่อนนะคะ ผ่าครึ่งเลยค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ ผ่าแบบนี้แล้ว แล้วก็เอาช้อนมา เขาเรียกไง ขูดนะคะ ขูดข้างในมันออก นี่นะคะ ขูดให้ได้แบบนี้นะคะท่านผู้ชม ขูดอีกค่ะ นี่นะคะ ขูดให้ได้แบบนี้นะคะ ไม่ต้องหนามากนะคะ แล้วก็ไม่ต้องบางมาก พอประมาณค่ะ เราจะได้แบบเคี้ยวกรุบๆได้นะคะ ถ้าบางเกินก็มันจะไม่ได้ รสชาติของความกรอบนะคะท่านผู้ชม คราวนี้เราก็จะมาล้างน้ำเกลือนะคะ น้ำเปล่านี่เลยค่ะ แล้วก็ใส่เกลือเข้าไปนะคะ ประมาณ2ช้อนนะคะ แล้วก็ล้างแบบนี้ก่อนค่ะ ที่เราไปล้างน้ำเกลือแล้วนะคะท่านผู้ชม แล้วก็เอามาน็อกน้ำแข็งเลยค่ะ คราวนี้เทใส่เลยนะคะ นี่ค่ะ น็อกน้ำแข็งนะคะ ประมาณ 5-6 นาทีค่ะ หั่นมะเขือเทศเลยนะคะ ใช้มะเขือเทศ2ลูกค่ะ หอมแดงนะคะ กระเทียมหัวใหญ่ค่ะ เรียกกระเทียมจีนหรือเปล่าคะ หั่นบางๆ ต้นหอมผักชีค่ะ มะนาวค่ะ โอ้โห เปรี้ยวปากมากเลยนะคะ น้ำฉ่ำมากเลยค่ะ มะนาวหอมมากเลยนะคะ ค่ะท่านผู้ชม คราวนี้เราก็จะเอากุ้งลงนะคะ เราจะไม่ลวกนานนะคะ เอาพอสะดุ้งสะดุ้งค่ะ โอ้โห กุ้งตัวใหญ่มากนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ตอนนี้คือฝนตกอยู่นะคะ ท่านผู้ชม เสียงก็อาจจะดังนิดนึงนะคะ เอาหมูสับลงนะคะ อุ้ย ลงแบบนิ่มนวลมากเลยค่ะ หมูสับของเราก็ได้แล้วนะคะ ปิดแก๊สเลยค่ะ โอ้โห หอมมากเลยนะคะ เบียร์จะนำไปตากพัดลมก่อนนะคะ เพราะว่าเบียร์จะเอาน้ำที่ต้มหมูสับนี้ด้วยนะคะ ท่านผู้ชม น้ำหวานๆนี่นะคะ ค่ะ คราวนี้ก็ถึงเวลายำแล้วนะคะ เบียร์ก็จะเอาพริกลงก่อนเลย เบียร์ยำในกะละมังใหญ่ๆเลยนะคะ เพราะว่าเบียร์คิดว่ามันน่าจะเยอะอยู่ ใส่พริกลงไปแล้วค่ะ ตามด้วยชูรสนะคะ ผงนัวค่ะ ชอบมากก็ใส่มากนะคะ รสดีนะคะ น้ำปลาค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ มะนาวค่ะ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปอีกนะคะ หอมมาก คราวนี้ก็โคเลโคเลก่อนนะคะ คราวนี้ก็หมูสับนะคะ ที่เราลวกเอาไว้ ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ เอาทั้งน้ำมันเลย โอ้โห หอมหอมค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ หอมมากค่ะ หอมมากค่ะ คราวนี้ นี่ มะระนะคะ มะระหวานหรือเปล่าคะ ฝนตกนะคะ ท่านผู้ชม เสียงก็จะดังหน่อยนะคะ ใส่เลยค่ะ กรอบมากเลยนะคะ เราจะไปยำก็อย่าลืมนะคะ ต้องล้างน้ำเกลือก่อน แล้วก็ไปน็อกน้ำแข็งนะคะ โอ้โห ท่านผู้ชม ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ ป๊าบ นี่ เครื่องทั้งหมดนะคะ มีหอมแดง มีกระเทียมใหญ่นะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศต้นหอมผักชีนะคะ ใส่ลงไปค่ะ โอ้โห เต็มกะละมังนะคะ สองคนพี่วันนะคะ จะทานกันหมดหรือเปล่านะคะ โอ้โห หอมมากค่ะท่านผู้ชม ดูหน้าตานะคะ ยำมะระนะคะ ใส่กุ้งสดหมูสับนะคะ โอ้ย หอมหอมมากค่ะท่านผู้ชม น่าทานมากเลยนะคะ ดูสีสันค่ะ ครั้งแรกนะคะ เบียร์เพิ่งหัดทำครั้งแรกนะคะ หน้าตายังขนาดนี้แล้ว รสชาติจะขนาดไหนท่านผู้ชม มา เรามาชิมกันนะคะ โอ้ย หอมมากค่ะ ตักเยอะๆหน่อย ชิมค่ะ โอ้โห บอกได้คำเดียวว่า แซ่บนะคะ มีรสชาติความเปรี้ยว เผ็ด เค็มๆหน่อยนะคะ ท่านผู้ชมมาดูกันนะคะ โอ้โห เต็มกะละมังเลยนะคะ ท่านผู้ชม แล้วก็จัดใส่จานเลยค่ะ จานใบเล็กๆนะคะ โอ้โห โอ้โห น่าทานไหมคะท่านผู้ชม เต็มจานเหมือนเดิมค่ะ ท่านผู้ชมมาดูใกล้ๆค่ะ นี่นะคะ ผักที่เราจะมากินกับวันนี้ นี่ดูหน้าตานี่ค่ะ ยำมะระกุ้งสดใส่หมูสับนะคะ เพิ่งทำครั้งแรกนะคะ หน้าตายังขนาดนี้ รสชาติจะขนาดไหนนะคะ นี่คือหูหมูต้มนะคะ พี่วันซื้อมาจากตลาดค่ะ มาค่ะ เราไปแซ่บๆด้วยกันนะคะ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ดูนี่ค่ะ โอ้โห ถาดไซส์ใหญ่สุดในบ้านเหมือนเดิมค่ะวันนี้ นี่นะคะ ให้ท่านผู้ชมดูใกล้ๆนะคะ ยำมะระกุ้งสดใส่หมูสับนะคะ โอ้โห สีสันน่าทานมาก รสชาตินะคะ จัดจ้านมากเลยค่ะท่านผู้ชม นี่คือหูหมูต้มนะคะ อันนี้พี่วันซื้อมาจากตลาดค่ะ โอ้โห ผักของเราก็มาเป็นสวนเหมือนเดิมนะคะ ขออนุญาตวางนะคะท่านผู้ชม มันหนักค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เบียร์ก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องของกินลำWanbearch CH นะคะ ท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้วันนี้เบียร์ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ